เปิดไทม์ไลน์บนเรือ กระติกโชว์ภาพแสดงตำแหน่งบนเรือจนนาทีสุดท้าย วันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ รายการโหนกระแสได้เชิญกลุ่มเพื่อนทั้ง ห้า คน ที่อยู่ในเรือประกอบไปด้วย ปอ จ๊อบ กระติก แซน ส่วนโรเบิร์ตนั้นซึ่งเป็นเพื่อนของปอไม่ได้มาร่วมรายการด้วย โดยให้เหตุผลว่า admit อยู่ที่โรงพยาบาล สาเหตุมาจากความเครียดโดยในรายการดังกล่าวมีการเปิดหลักฐานทั้งแชทการชวนไปทานข้าว โดยตอนหนึ่งในรายการมีการเปิดภาพหลักฐานจากมือถือของกระติกเรียงเป็นไทม์ไลน์ตั้งแต่เริ่มต้นขึ้นเรือ ซึ่งแตงโมได้ถ่ายรูปให้กระติกหลายภาพด้วยกัน โดยภาพที่นำมาเปิดเรียงเป็นไทม์ไลน์ตั้งแต่เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสี่สิบสามนาทีซึ่งเป็นภาพของแตงโม จากนั้นก็มีภาพคู่ ภาพวิว และภาพที่แตงโมถ่ายให้กระติกโดยบางภาพจะเห็นว่าแซนนั่งอยู่ด้านหลัง ก่อนที่ภาพจะสิ้นสุดในเวลา ยี่สิบสองนาฬิกาสิบสามนาทีซึ่งกระติกระบุว่าเรือจอดเพื่อถ่ายรูป โดยแตงโมถ่ายภาพให้กับเธอ ก่อนที่เรือจะแล่นต่อ แล้วกระติกระบุว่าตนเองไปนั่งชมวิว ส่วนแตงโมเดินไปที่อื่น ซึ่งปอก็ระบุว่าชมวิวอยู่ด้านหน้า ไม่เห็นว่าแตงโมเดินไปทางไหน ส่วนจ๊อบระบุว่านั่งหลังคนขับเรือคือเบิร์ด โดยจ๊อบเห็นแตงโมเดินผ่านไป แต่ก็ไม่ได้มองว่าเกิดอะไรขึ้น ส่วนแซนระบุว่านั่งเล่นมือถืออยู่ด้านหลังของเรือ โดยนอนเอาหัวไปทางหน้าเรือ และหันเท้าไปทางท้ายเรือ บริเวณดังกล่าว สามารถนอนเอนได้ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา ก่อนที่แตงโมจะเดินมาบอกว่าขอฉี่หน่อย ไม่ต้องบอกใครนะ และจับเท้าของเธอแล้วก็นั่งลงซึ่งเธอไม่ได้มองเพราะแตงโมทำธุระส่วนตัว โดยจังหวะที่จะดึงตัวขึ้นนั่นเอง แซนระบุว่าได้พูดกับแตงโมว่าขอตั้งหลักก่อน เพราะการดึงอาจจะทำให้เธอหล่นได้ ก่อนที่แตงโมจะเสียหลักล้มลงไปด้านข้างของเรือทันที อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ